ปรึกษาน้าแจ่มเรื่องการ wrap สีรถนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนช่วยเลือกสีมาก็เป็นไปได้นะฮะต่อหน้าต่อตาตอนนี้ประมาณพันสีได้
ทำได้สูงสุดถึงสองร้อยเก้าสิบ
หู อยากให้น้าจิ้มเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง motoplaza กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราตั้งชื่อน้องได้แล้วนะตั้งชื่อว่าคันเก่าชื่อน้องตู่ใช่คันนี้ชื่อน้องป้อม ไอ้ป้อมโอเควันนี้ชื่อน้องป้อมนะทุกคนมันดำๆสั้นๆป้อมๆเนี่ยก็ชื่อน้องป้อมไปนะอ่ะทุกคนหลังจากที่เราทำคลิปแต่งไปสองคลิปเนี่ยบอกเลยว่าผลตอบรับค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคนแล้วก็แบบอยากที่จะดูต่อกันเยอะนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราพามาอัปเดตรถของเรากันดีกว่านะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างคร่าวๆทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีรีวิวเต็มอีกหนึ่งคลิปรอแบบ final เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูแต่ว่าตอนนี้นะครับมาดูชุดแรกจะเป็นชิ้นหน้าอันนี้พูดไปหลายคลิปแล้วแต่ขอพูดซ้ำอีกทีหนึ่งเผื่อคนมาดูใหม่นะตัวแรกก็จะเป็นชิ้นหน้านะครับของ azc ล้อ วี เอฟ ศูนย์เจ็ด นะครับตัวนี้เพาะมาพร้อมกับยาง สอง สาม ห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะทุกคนอ่าต่อไปก็จะเป็นสเกิร์ตข้างอันล้อพร้อมยางน่าจะ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น ปลายๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับของ azc เหมือนกันแล้วก็จะเป็น diffuser หลัง diffuser หลังของ azc ตัวนี้คือแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแล้วก็ปลายท่อก็จะเป็นของ azc เหมือนกันนะฮะทุกคนป้ายทะเบียนของ azc เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าตัวชุดแต่งของ FE เนี่ยจะมีให้เลือกกันเยอะน่าจะมี สองหรือสาม แบบผมก็จำไม่ได้มันจะมีแบบเล็กกับแบบเต็มตัวนี้คือแบบเต็มนะฮะตัวนี้คือแบบแพงสุดแล้วก็จะมีสำหรับสาย clean กว่านี้หน่อยก็จะเป็นแบบชิ้นเล็กๆก็ราคาก็จะเริ่มต้นหลักพันแล้วทุกคนก็ลองไปติดต่อที่ azc ได้อันที่เราค้างเอาไว้สำหรับทุกคนนะก็จะเป็นในส่วนของช่วงล่างเราใส่สปริงโหลดของ วาย เอส เอส ไปนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเดี๋ยวก็ไปจบที่ strut ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเคยใส่ strut ในเบนซ์มาเว้ยด้วยยี่ห้อด้วยแหละมันไม่ถูกใจทุกคนผมก็เลยแบบอยากลองเป็นสปริงไว้ก่อนเนี่ยความสอดคือประมาณนิ้วครึ่งอ่ะเออนิ้วครึ่งซึ่งเดี๋ยวเข้าไปคุยรถดีกว่าร้อนชิบหายเลย ซึ่งระยะห่างซุ้มล้อกับตัวล้อเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะทุกคน feeling หลังจากที่คลิปนั้นเราค้างกันเอาไว้นะครับเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็มันมืดด้วยอ่ะเดี๋ยวผมมาบอก feeling หลังจากขับไปประมาณ ห้าหก วันอาทิตย์หนึ่งเนาะถามว่าต่างจากเดิมไหมในส่วนของความนุ่มที่หายไปก็ถือว่าหายไปเยอะอยู่นะครับแต่ว่ายังพอรับได้เพราะว่ามันไม่ได้กระแทกแบบตึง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 แบบ บอกไม่ถูกมันไม่ได้แข็งเกินนะเพราะว่าทางร้านแนะนำตัวนี้มาเขาบอกว่านุ่มสุดแล้วก็โอเคนะผมว่าโอเคเลยแล้วก็คอสะพานเวลาจ้ำแรงๆเนี่ยไม่มีอาการขูดซุ้มนะครับผมแล้วก็ผมใช้มาอาทิตย์หนึ่งก็หลังจากโหลดมาแล้วก็ใส่ลิ้นด้วยยังไม่ขูดนะทุกคนเพราะว่าลูกระนาดที่เจอมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลองพาทุกคนไปวิ่งนะฮะ feeling ว่าเอ้ยหลังจากที่เราเปลี่ยนสปริงโหลดลงมาเนี่ย feeling มันจะต่างจากสปริงเดิมแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาบนทางด่วนแล้วนะครับผมความเร็วประมาณหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนให้ดูจำความรู้สึกสปริงเดิมได้นะ
ได้
อ่าเดี๋ยวลองดูนะ เห็นปะ
รถมันไม่โค้งปะ
ใช่คือพอรถมันโหลดมาจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำลงดังนั้นเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันจะไม่โค้งเว้ยทุกคนมันก็โค้งแหละแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้โค้งเหมือนตอนที่สปริงมันสูงเข้าใจปะอ่ะลองดูตรงนี้ตรงนี้เป็นทางโค้งอ่ะแต่ผมลองเข้าโค้งด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันอ่ะ เห็นปะ มันชิลเว้ย
มันติดถนนมากขึ้นปะ
ใช่ใช่มันติดถนนคือโช้คเดิมทุกคนพอเลี้ยวอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เลี้ยววูดมันจะแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยมันมันจะเสียวๆมันจะไม่กล้ามันมันจะมันจะเหมือนแบบมันสุด limit รถแล้วอ่ะแต่พอมันเตี้ยลงปุ๊บเวลาเลี้ยวมันไม่โค้งมันมั่นใจมากขึ้นอันนี้คือข้อดีที่ได้จากการใส่สปริงโหลดหรือ strut นะครับโอเคทุกคนแล้วส่วนวันนี้ที่ผมจะไปร้านน้าแจ่มนะทุกคนก็คือผมอ่ะอืมบแรกซอกแซกผมตกเบอร์สองแขนไม่ใช่ผมจะไปปรึกษาน้าแจ่มเรื่องการ wrap สีรถเนี่ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น้าแจ่มเพิ่งมาทำ wrap สีรถเนี่ยโดยแบบเขาไม่ได้ wrap เองนะเขาจ้างทีมงาน wrap มาอีกทีหนึ่งนะทุกคนดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพคุณภาพอะไรเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันว่ามีสีอะไรบ้างแล้วผมจะเลือกสีอะไรหรือจะให้ทุกคนช่วยเลือกสีมาก็เป็นไปได้นะฮะโอเคแล้วก็อาจจะไปดูเบรกด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่อยากได้เหมือนกันโอเคงั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านน้าแจ่มกันเลยดีกว่าทุกคนไป
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way. We making plays. I'm on the way. We making waves. I'm on the way. We making plays.
นี่ครับทุกคนเบรก เอ พี ตัวนี้ราคาราคาเริ่มนะแจ่มเขาราคาไม่แพงนะทุกคนตัวนี้ถ้าเป็น เอ พี ตัวนี้เป็นหก pot นะทุกคนส่วนตัวนี้เป็นสี่ pot ก็แบบ แต่ถ้าเป็น Brembo อ่ะมันก็จะราคาแรงมากมากมันก็ไม่มากหรอกแต่ว่าผมอ่ะติดภาพของถ้าเป็นเบรก เอ เอ็ม จี ใช่คันเก่าผมอ่ะ เอ เอ็ม จี เก่าผมมันสี่ pot ใช่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นหก pot อ่ะมันประมาณแสนกว่าบาทนั่นแหละกูเลยคิดว่าเรื่องเบรกเป็นเรื่องใหญ่พอมาเปลี่ยนเป็น Civic ใช่ตัว เอ พี ตัวเนี้ยเริ่มต้นอ่ะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทได้ชุดหน้าชุดหนึ่งนะฮะได้จานได้ปั๊มอะไรเงี้ย เอ พี ก็สวยนะเออ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไปขอสี wrap นะครับมาจากน้าแจ่มแล้วเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้น้าแจ่มอาจจะไม่ได้มาออกออกคลิปนะทุกคนต้องดูก่อนเพราะว่าน้าแจ่มติดลูกค้าเยอะพอสมควรนะทุกคนแต่ก็หลายๆคนน่าจะไม่รู้ทุกคนว่าร้านน้าแจ่มเนี่ยก็รับ wrap เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มโปรโมทแล้วเกี่ยวกับการ wrap สีนะครับผมเรื่องคุณภาพนี่ไว้ใจได้น้าแจ่มบอกเพราะว่าเป็นคนที่ชำนาญเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะมาดูสีโคตรเยอะขึ้นต่อหน้าต่อตาตอนนี้ประมาณพันสีได้นะทุกคนหลายเฉดสีมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดรถรูปรถรถเก่าผมให้ดูปึ้ง อ่ะสีเก่ารถผมจะเป็นสีประมาณนี้เขาเรียกว่าอะไรสีสี titanium grey นะครับผมเออซึ่งบอกก่อนนะทุกคนว่าการ wrap อะตอนผมเคยโดนรถเฉี่ยวอะคือลอกสติกเกอร์มาปุ๊บตัวกันชนหน้ายังไม่เป็นรอยเลยคือผมอะมีในใจอยู่สองสีเว้ยไม่สว่างก็มืดเลยแต่ว่ามืดเลยอาจจะไม่ได้แบบดำสนิทอาจจะเป็นเทาแบบไทเทเนียมคล้ายๆคันเก่าแต่อาจอาจจะดำกว่านั้นนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสีที่เขาให้มากันดีกว่าเนี่ยประมาณนี้ทุกคนสีที่ผมอยากได้แต่ว่าอาจจะเข้มกว่านี้เนี่ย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 ประมาณเนี้ย มึงไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นคุณพันธุ์เพราะกูเป็นคนออกตังค์กูเนี่ยสีแบบเยอะมากเลยอ่ะคือถ้าใครชอบเฉดไหนก็ลองมาดูได้หรือจะเอาเฉดนี้
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่
ไม่เอาเหรอโอเคปุ๊บอันต่อไปเดี๋ยวขอดูเร็วๆอันนี้ก็เป็น timelapse ไปนะ คือตอนแรกอะทุกคนผมอยากได้สีขาวเว้ยซึ่งสีขาวของน้าแจ่มก็แบบดูดิมีให้เลือกแบบโคตรหลายเฉดอะถ้าถ้าเป็นสีขาวเดิมๆอะมันจะสวยเว้ยอันนี้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่มุมมองนะแต่ของผมอะในความคิดผมอะถ้าสมมติว่าออกรถจากศูนย์มาเป็นสีขาวอะสวยแต่ถ้ามาแต่งอะผมว่าคุมโทนดำอะในสำหรับผมอะผมว่าสวยกว่าแล้วแต่คนชอบด้วย อุ้ยสีนี้สวยได้เลยอะสีเนี้ยไม่ขาวไม่เทาไม่ดำไปออกแบบนมนมหน่อยอะเทานมนมแต่ไม่ใช่นมแบบ เอฟ เค นะผมก็บอกไม่ถูกมันสีอะไรวะไม่รู้อะอ่ะเปิดไปก่อนติ๊กสีนั้นไว้สีหนึ่งแล้วนะ อันนี้จะเป็นสีสีเทาแต่แบบเป็นสีแบบใสอะเป็นแบบมี glitter ข้างในซึ่งผมไม่น่าเอา นี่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 สว่างไปไหมอันนี้
สว่างไปอยากได้มืดอยากได้มืดกว่านั้นนะ
สว่างไปอะ ไม่เอา นี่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 ยังไงสีนี้ได้นะออกมืดๆหน่อยไม่ไม่สว่างไปเห็นปะเวลาโดนแดดจะเป็นอย่างนี้เวลาไม่โดนเป็นอย่างนี้เชี่ยสีสวยสัตว์สวยเนาะสวยปะ
สวย
สีนี้ใช่ไหมที่กูคุยกับมึงเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยสีนี้ก็สวยว่ะ
ติ๊กไว้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาจริงๆถ้าผมคิดไปถ้าสีเหมือนคันเดิมผมมันก็คือ feel เดิมไงแล้วคือผมไปดู YouTube ก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็ทำสีนี้ไปแล้วแล้วผมเพิ่งไปดูมา
เราไม่อยากซ้ำเอาพูดง่าย
ใช่เออเดี๋ยวนะผมก็เลยแบบเอออยากแตกต่างมากก็เลยได้เป็นสองสีนี้ทุกคนมันจะออกแนวแบบ เอ็ม แปด อะทุกคน เอ็ม แปด Audi อาร์ เอส สีเทาอะไรอย่างเงี้ยคือ
ๆในกล้องอ่ะอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของสองสีนี้
ใช่ใช่ใช่ตัวเนี้ยอะถ้าตาผมแล้วตัวนี้มันจะออกแบบฟ้าฟ้านิดนึงถ้าตัวนี้มันจะออกเหลืองๆหน่อย
เหลืองๆใช่ในของจริงอันนี้จะเหลืองกว่า
ใช่ ทุกคนคือแบบผมเลือกไม่ได้จริงๆว่ะสองสีนี้เอาเป็นว่า challenge แล้วกันให้น้าแจ่มไปเลือกเลยน้าแจ่มอยากได้สีไหนสองสีนี้ให้น้าแจ่มจิ้มกูว่าน้าแจ่มเลือกน่าจะสุดสวยอยู่แล้ว
เออ
น่าสวยในตาสายตาคนผ่านรถมาเยอะไป
น้าแจ่มน้าแจ่มจิ้มคือดีที่สุด
โอเคถือว่าดีที่สุด
เออเอางี้ดีกว่า
โอเคนะผมอะเลือกสีไม่ได้อยากให้น้าจิ้มเลยสองสีเนี้ยอุ๊ย เดี๋ยวให้น้าเลือกสองสีนี้
นี่ไง อ่ะเหี้ยกู ไหนวะ อันนี้ดิ
ทำไมนะมันแจ่มเลยนะเฟี้ยวเฟี้ยวถ้าแต่สี
เออ
เอ็ม จี ไม่สวยใช่ไหมนะ
เอ็ม จี
หรือว่าคนทำเยอะแล้ว
มันมันก็สวยแต่ว่าคนแม่งทำเยอะไง
อืม
เออทำไปมันโหลอ่ะเออเราไม่ใช่ เอ็ม จี เออเรามันเหนือกว่านั้น
เรามัน อาร์ เอส Audi
เออเรามันเหนือกว่านั้นเรามัน Civic Competition
โอเคทุกคนสรุปเป็นสีนี้ฮะเดี๋ยว
นะนาจินาเจิมแล้ว
รอดูเออรอดู โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาอ่าเลือกสีถ้าจะแบบมาถึงร้านแล้วแจ่มทีไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปก็น่าจะจัดไปเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมถามว่าควรใส่ไหมแล้วทีนี้ก็มีคนเม้นต์มาเยอะเหมือนกันว่าของมันต้องมีว่าของมันต้องมีว่าของมันต้องมีนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโลโก้แดงคืออะไรเหมือนกันนี่ก็อันนี้เป็นของแท้จากศูนย์นะฮะนี่เห็นไหมจากศูนย์ Honda โอเคครับทุกคนสิ่งทุกคนเม้นต์แบบเยอะมากว่าให้ผมมา remap remap คืออะไรผมยังไม่รู้เลยบอกเก้าอะไรนะสองร้อยเดี๋ยวต้องถามน้าแจ่มเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าแจ่มมาพอดีเลยเดี๋ยวถามดูนะอืม โอเคครับนะ มีคนเม้นมาเยอะมากว่า ให้ผมมา remap remap คืออะไรวะผมยังไม่รู้เลย
Reflash
อ่ะ reflash
ถ้า remap เนี่ยจะเป็นคำพูดที่อื่น
อืม
อ่าแต่จริง remap กับ reflash มันคือขั้นตอนเดียวกัน
ครับ
มันคือการจูนกล่องเดิมของรถ คือเมื่อก่อนเนี่ยรถจะจะจูนเนี่ยมันต้องซื้อกล่องมาใส่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมันจูนแก้โปรแกรมในกล่องหลักของรถเลย ให้มันแรงขึ้นอ่ะ
อ๋อ ได้กี่ม้าพี่ถ้าเป็น
เอ
เอฟอี
่ ออย่างรถเนี่ยรถรุ่นนี้ลงพื้นเนี่ยม้ามันลงพื้นแค่ประมาณร้อยหกสิบ
อ่า
อ่าจูนอย่างเดียวเนี่ยทำได้สูงสุดถึงสองร้อยเก้าสิบ
หู
อ่า
สองร้อยเก้าสิบงบประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นสาม
ใช่เหรอนะ
ใช่ แต่โดยส่วนใหญ่จะส่งงานให้ลูกค้าไปประมาณสองร้อยห้าสิบม้าสองร้อยหกสิบ
โหนั่นก็เยอะแล้วอะ
เยอะมาก แรงกว่าเดิมเยอะ
เฮ้
ต้องโดน
อีกแล้ว
อีกแล้ว
รอดูเอาไว้รอดูต่อโอเคครับวันนี้สวัสดีครับผม
รอดู
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าโหเฮียราคาดีอ่ะ
หมื่นสามสองร้อยเก้าสิบแรงม้า
ใช่ โหสองร้อยเก้าสิบม้านี่เหยียบเพลินๆเลยอ่ะ แต่ว่าเอาเอาเออแข่งกับแฟดได้เลย
แข่งไอ้แฟดสยองได้อะครับ
เพราะแฟดแค่ได้ข่าวได้แค่สองร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าอะครับ อืม มามาจากอะไรนะมาจากไฮบริดแต่สยอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบจะได้ wrap เลย แต่ว่าพอดูวันที่เราผมต้องกลับต่างจังหวัดสามวันนะทุกคนแล้วก็ว่างอีกทีก็คือวันที่หนึ่งเดือนหน้าเลยเออก็เลยต้องเดี๋ยวมา
ใช่ เดือนหน้าเลย
wrap เดือนหน้า แต่จริงๆอะสีมาแล้ว มีแล้วสีที่ผมเลือกก็มีแต่ประเด็นอะปัญหาอยู่นี่
สีมีครบครบแล้ว
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน
เออ
เอาเป็นว่ารอติดตาม อี พี ต่อไปนะทุกคนสีออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็ remap ต่างๆ เบรกต่างๆ
ไม่ใช่ remap พูดว่าไง
ที่ รี reflash เออ reflash ต่างๆ
เออ
เบรกต่างๆ จะเป็นยังไง มันจะมาไหม มันจะโดนไหมก็เดี๋ยวรอชมต่อไปครับ อี พี ต่อไปยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับสายสี่ล้อก็มาเอาใจกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า